อเมริกาตั้งกำแพงภาษี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ ดี ซี เอ ไปต่อได้หรือไม่ชินจะเล่าให้ฟังนะคะ มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามกันมาว่าอเมริกาตั้งกำแพงภาษีนะคะ หรือสงครามการค้ายังคงเกิดขึ้นอยู่เนี่ยแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันยังคงไปต่อได้หรือไม่กับการ ดี ซี เอ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการ ดี ซี เอ มันไม่ใช่เดือนนี้ พรุ่งนี้เดือนหน้าหรือเดือนถัดไปแค่ สามถึงห้า เดือนเท่านั้น ต้องบอกว่าการ ดี ซี เอ หรือการทำ Dollar Cost Average คือการลงทุนประจำสม่ำเสมอ มันคือการลงทุนระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ไม่ว่าตลาดผันผวนหรือเจอเหตุการณ์สถานการณ์อย่างไร ขอให้มั่นใจนะคะว่าการทำ ดี ซี เอ ยังคงไปต่อได้ และโดยเฉพาะการลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ยืนยันได้เลยค่ะ ย้อนหลัง ห้า ปี สิบ ปี ก็ยังสร้างผลตอบแทนอยู่ที่ต่ำๆก็ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่ยังมีความกังวลว่าเอ๊ะจะ ดี ซี เอ ต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ สามารถที่จะลงทุนหรือทำ ดี ซี เอ ไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นการลงทุนในทุกๆสินทรัพย์นะคะมันมีความเสี่ยงขึ้นอยู่กับพี่ๆเองจะตัดสินใจลงทุนนะคะแต่การลงทุนที่ชนะตลาดหรือสามารถฝ่าวิกฤตความผันผวนของตลาดไปได้ นั่นคือการจัดพอร์ต Asset Allocation รวมถึงการทำ ดี ซี เอ หรือการทำ Dollar Cost Average ทุกๆ เดือนนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจเรื่องราวของการลงทุนนะสามารถ inbox หรือพูดคุยนะกับช่องนี้ได้ค่ะ Syn Power Investment ค่ะ